นะครับตอนนี้ก็ทาง YouTube ก็ 3,400 Facebook ก็ 4,600 ก็ 5,000 ก็ 8-9,000 แล้วจะหมื่นคน TikTok ก็ 2,000 กว่าก็ทั้งกดติดตามกด Subscribe นะครับ นี่เขาบอกว่า7ปีรัฐประหาร ประเทศได้อะไรจากการยึดอำนาจของประยุทธ์ นะผมตอบให้เลยนะประเทศได้อะไรนะ7ปีรัฐประหารในเมื่อวานเนี่ย ประเทศได้อะไรครับหลังจากที่มีการยึดอำนาจโดยประยุทธ์ ก็ประเทศได้ประยุทธ์เป็นนายกจุกรู เป็นไงล่ะอยากไหมล่ะครับกปปส.สุเทพ และคณะ นะครับ นะไปเดินขบวนกันได้ประยุทธ์เป็นนายก นี่แหละครับ รัฐประหาร7ปีสิ่งที่เราได้ประเทศไทยได้คือได้ประยุทธ์เป็นนายก อันที่สองก็คือได้อะไรได้หนี้ไงกู้มาตั้งเท่าไหร่แล้วนะกี่ล้านแล้วเนี่ย เราได้หนี้ครับ นะอันที่สามเราได้ใช้หนี้7ชั่วโคตรครับ นะครับนะเราได้ใช้หนี้7ชั่วโคตร นะครับนี่คือผลพวงจากการรัฐประหาร7ปี สิ่งที่เราได้เราได้นายกที่ชื่อประยุทธ์ เราได้รัฐธรรมนูญที่ ต่อท่ออำนาจจากการยึดอำนาจ ทำให้ หัวหน้าคณะรัฐประหารสามารถอยู่ในอำนาจตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้อีก4 บวก 4คือ8ปีนี่คือสิ่งที่เราได้จากการยึดอำนาจ ก็คือ1ได้ประยุทธ์เป็นนายกไปไงชอบไหมล่ะชอบไหมชอบไหม <laughs> เราได้ประยุทธ์เป็นนายกนะเราได้สว250คนที่มาจากการ คัดเลือกของหัวหน้าคสช.ก็คือมาจากหัวหน้าคณะรัฐประหารเลือกมา250คน เราได้รัฐธรรมนูญที่ ทำให้ หัวหน้าคณะรัฐประหารอยู่ในอำนาจได้อีก4 บวก 4อีก8ปี โดยไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากนักสบาย ลงทุนในการ ร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประโยชน์กับ คณะรัฐประหาร สามารถต่อท่ออำนาจได้แต่ไม่ต้องไปลงทุนซื้อเสียง กว่าจะได้เป็นพรรคการเมืองใหญ่ๆโดยทั่วไปเท่าที่เขาลือกันนะก็ใช้เงินเป็นหมื่นๆล้านอ่ะ กว่าจะมีเสียงเกินครึ่งในสภาเกิน250เสียงเนี่ยมันใช้เงินเป็นหมื่นๆล้านนะเขาลือกันนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าใครลือ นะและผมก็ไม่ได้บอกว่าพรรคการเมืองไหนก็ไม่ต้องเสือกมาฟ้องกู เพราะคุณจะเป็นรัฐบาลได้คุณต้องเป็นพรรคการเมืองใหญ่ที่มีสักประมาณสัก300เสียง นะค่าใช้จ่ายในการที่จะ ซื้อตัวสสมาลง สมัครสสเนี่ย เท่าที่ผมคุยกับเพื่อนผมที่เป็นสสเขาบอกว่าคนที่มีโอกาสได้รับการเลือกตั้งอย่างน้อยๆก็หัวละ30ล้านคุณเอา30ล้านคูณก็ประมาณสัก300กัน300กว่าเสียงใช้เงินเท่าไหร่30คูณ10ก็300คูณ100ก็เท่าไหร่ 3,000 มันใช้เงินเท่าไหร่มันมหาศาล แต่ถ้าเกิดเราร่างรัฐธรรมนูญเรามีสว250ยังไงเราก็ชนะเลือกตั้งตลอดอะยังไงเพราะเสียงเราเกินอะใครๆก็คือเราจะได้เป็นพรรคเบอร์1เบอร์2เบอร์3ใครๆก็ต้องมาร่วมกับเราเพราะ250เสียงเตรียมไว้ยกมือเราแล้ว ฝ่ายตรงข้ามใครก็แล้วแต่ที่อยู่ตรงข้ามกับขั้วเราเนี่ยมี0คะแนนแต่เรามี250เสียงอะ เราเป็นต่อ250เท่าอะ เห็นนะเราสามารถเป็นรัฐบาลได้อีก8ปี เรายึดอำนาจมาเท่าไหร่5ใช่ไหม นะ5บวก8 5 4บวก4 8ก็13ปีเราอยู่สบายเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย นะยังไงก็พรรคเราจะเป็นอันดับ1อันดับ2เราก็ได้เป็นรัฐบาลเพราะสวยังไงก็พวกเราเพราะเราเป็นคนเลือกมา พวกเราทั้งนั้นคนกันเองทั้งนั้นแต่ละคนเนี่ย นะนี่คือ7ปีจากการรัฐประหารเราได้ พี่น้องว่าคิดเหมือนผมไหมที่ผมพูด เข้ามาแล้วก็แชร์ไปด้วยนะครับแชร์ไปถึงพวกหัวหน้าคณะรัฐประหาร ประเทศได้อะไรครับทุกวันนี้ นะมีอะไรครับ นะ การยึดอำนาจมาประเทศได้อะไรผมดูแล้วไม่ไหวนะเราจะเปลี่ยนนายกก็ไม่ได้จะเปลี่ยนรัฐมนตรีก็ได้เปลี่ยนไม่ได้เราเปลี่ยนอะไรไม่ได้ นะครับทุกวันนี้เราก็ต้องทนอย่างเงี้ยเราก็ต้อง อยู่กับรัฐบาลแบบนี้ไป ดีไม่ดีพี่น้องตัดสินใจเอาแต่ผมว่าผมอยากจะเปลี่ยนรัฐบาล นะ พลเอกประยุทธ์แกเป็นคนเก่งมากแต่ผมอยากจะเอาเปลี่ยนมากแกทำมานานแล้วแกน่าสงสารแก อยากจะได้คนอื่นบ้างอ่ะ แต่แกก็ไม่เบื่อไงมีทางเดียวที่เราจะล้มรัฐบาลได้ คือแกเบื่อเอง นะหรือไม่แกก็ต้องป่วย หรือไม่แกก็ต้องไปไงอสัญกรรมในตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราไม่มีโอกาสเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีได้เพราะคะแนนเสียงมันท่วมท้นเหลือเกินนะ ชาติหน้าตอนบ่ายๆมันก็ไม่ได้ตอนมันก็จะเหมือนกับมินอ่องลายตอนนี้ไปยุบพรรคองซานซูจี มันก็อยู่ไปตลอดไปตลอดไปก็มันเหมือนเดิม ประเทศพม่าก็เหมือนกลับไปเหมือนเดิม ต่อไปก็เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนคนก็หนีเข้าประเทศไทย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ชิบหาย เพราะอะไรเพราะกูอยากอยู่ในอำนาจตลอดไปเนี่ยอย่างพม่า เนี่ยนะยุบพรรคหาว่าเขาโกงเลือกตั้งไม่ใช่อะไรหรอกเลือกทีไรเขาไม่เลือกมึง พอมึงสู้เขาไม่ได้มึงก็บอกเขาโกงเลือกตั้ง หอกหักสากกระเบือเอ้ย นะ พอมึงสู้เขาไม่ได้มึงบอกเขาโกงเลือกตั้ง มึงยุบพรรคแม่งซะยัดข้อหาเข้าไป คนไหนชูป้ายบอกว่า Pray for Myanmar เป็นกำลังใจให้เมียนมาด้วยแม่งออกหมายจับนางงนางงามวันนี้ดูข่าวล่าสุด แม่งเลยสั่งพักงานครูทั้งประเทศ1 ใน 3ใครก็แล้วแต่อารยะขัดขืนแม่งก็สั่งพักงานซะเงินดงเงินเดือนไม่ต้องได้ นะประเทศชาติแม่งก็ชิบหายเพราะอะไรเพราะแม่งอยากอยู่อำนาจนี่คือเผด็จการทหารในพม่า นะวันวันหนึ่งแม่ก็อยากยึดอำนาจทรัพยากรต่างๆแม่ก็ใช้เพื่อประโยชน์มันอำนาจแม่ก็ ล้นฟ้า นะนี่คือต่างประเทศเราดูแล้วครับเผด็จการทหารนี่มันอันตรายขนาดไหน นี่ผมพูดถึงในต่างประเทศนะไม่ได้พูดถึงประเทศไทยนะไม่ต้องมาฟ้องร้องอะไรกู นะครับ นะพี่น้องประชาชนที่เคารพรักอันนี้ก็เล่าให้ฟัง ก็เพจดังๆหลายเพจ นะเคยเชียร์ รัฐประหารเชียร์กปปส.ล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตอนนี้ก็ต้องออกมาขอโทษประชาชนว่าที่ผ่านมานั้น นะตัดสินใจผิดโง่ไป วันนี้ก็ต้องไปไง กลับลำครับ นะบอกไม่น่าเลือกประยุทธ์เข้ามาเลยนะครับนะเพจดังๆหลักล้าน ก็ไม่อยากจะบอกว่าเป็นเพจอะไรพี่น้องก็ไปหาดูก็บอกว่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยไปด่ายิ่งลักษณ์ แล้วก็เชียร์ประยุทธ์พอได้ประยุทธ์มาวันนี้7 ปีเป็นไงโอ้กูคิดผิดไม่น่าเชียร์ประยุทธ์นี่เพจดังๆนะ สโมสรนิสิตดังมหาวิทยาลัยชื่อดังก็เหมือนกันครับลงมติ8-9บอกเนี่ยนะก็ นะ เสียใจขอโทษ ที่เคยสนับสนุนกปปส.ประท้วง นะรัฐบาลยิ่งลักษณ์และเอาประยุทธ์มา จนมีการรัฐประหารก็ทุกคนก็ขอโทษกันหมดกลับลำกันหมด นะก็บอกแล้วนะครับเนี่ยนะเป็นไง นะก็ไม่รู้ว่ากันไป ทนายสายโจรไปถึงไหนแล้วครับ เท่าที่ทราบทนายสายโจรก็ คดีก็รออัยการส่งฟ้องอยู่ นะครับ นะครับ มีอะไรที่น่า ตอนนี้เขาก็จัดเวทีเรื่องนะไทยไม่ทนอะไรกันเยอะแยะ คนก็ ทนกันไม่ไหว แต่ทำอะไรมันก็ไม่ได้ไม่สามารถจะเปลี่ยนรัฐบาลได้ก็อย่างที่ผมบอกอะเสียงมันก็รัฐบาลก็เหนือทุกอย่างแล้วยังมีสวอีก250เพราะฉะนั้นการจะเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นเรื่องยาก นะก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆเนี่ยต้องเอาตัวให้รอด ถ้าพี่น้องประชาชนวิจารณ์อะไรที่มันเอาตัวไม่รอดพี่น้องก็ลำบากกันเหนื่อยมันก็แจ้งความจับทุกวัน พิมพ์รีพายเห็นได้ข่าวว่าจะโดนตรวจสอบภาษีย้อนหลัง นะครับ ว่าการเสียภาษีถูกต้องไหมเพราะคนส่วนใหญ่มันเสียภาษีไม่ถูกต้องอ่ะผมดูแล้วพิมพ์รีพายเนี่ยไม่น่ารอด นะไม่น่ารอดถ้าจะถูกรัฐบาลตรวจสอบภาษีย้อนหลังเนี่ยผมว่าไม่น่ารอดอ่ะเพราะทุกคนเนี่ยนะการเสียภาษีเนี่ยมันต้องมีช่องว่างมันต้องมีผิดเล็กผิดน้อยเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามผมนะพิมพ์ริพายตอนนี้มีอาการเสี่ยงในการที่จะถูกภาษีย้อนหลัง ไอ้เรื่องอำนาจมืดอะไรคงไม่มีละกลัวจะเป็นเรื่องการตรวจสอบภาษีย้อนหลังเพราะใครก็แล้วแต่เนี่ยการเสียภาษีส่วนใหญ่มันต้องมีข้อบกพร่อง แล้วยิ่งมีการขายของอะไรต่างๆทางออนไลน์รายได้เยอะอะไรต่างๆเนี่ย ยิ่งคุยโม้ว่ารายได้เยอะวันหนึ่งเท่านั้นเท่านี้ออเดอร์อย่างเงี้ย ผมดูแล้วมันมีความเสี่ยงในการที่จะโดนภาษีย้อนหลังแล้วก็อนาคตจะลำบาก นะส่วนตัวผมนะผมมองว่ามีโอกาสลำบากเพราะว่าเห็นได้ข่าวว่า คนของฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ที่เขาประกาศแล้วเนี่ยวันที่25อะไรต่างๆเนี่ยเขาอาจจะต้องมีการตรวจไปร้องไปอะไรเรื่องตรวจสอบภาษีอันนี้เหนื่อย นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องการโฆษณาเกินจริงหรือไม่อันนี้ก็จะซวยครับ สินค้านำเข้าสินค้าปลอม อะไรต่างๆเรื่องฉลากเรื่องอย.อะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามาบาน ผิดไม่ผิดไม่รู้แต่ผมว่าเหนื่อย ผมบอกได้เลยเหนื่อยอย่างพิมรี่พายในอนาคตเนี่ยนะก็จะต้องโดนรัฐบาลตรวจสอบ นะทั้งภาษีย้อนหลังทั้งเกี่ยวกับเรื่องฉลากอย.เลขจดแจ้งเครื่องสำอางอะไรต่างๆสินค้าอะไรต่างโฆษณาเกินจริงไหมอะไรต่างๆนะเยอะ เชื่อสิครับบาน เรื่องราวต่างๆเนี่ยจะมาหาเธออีกเยอะแยะเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวเหนื่อย นะครับ นะ ทำตัวเหนื่อยเหนื่อยต่อไปเหนื่อย นะตอนนี้อาการเหนื่อย นะครับมันก็เนี่ยเรื่องพิมพ์ริพายเรื่องอะไรพวกนี้ผมว่าดูแล้วเหนื่อย นะครับ นะครับเพราะนักร้องฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาเยอะมีหลายคน นะก็ดูแล้วเหนื่อยอะเรื่องภาษีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเหนื่อยลำบากอะนะเดี๋ยวจะโดนมานะ ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆที่ไปให้พิมพ์ริพายขายอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเดี๋ยวก็โดนกันทั่วหน้า นะทั้งอย.ทั้งราคาทั้งกฎหมายขายตรง ตลาดตรง นะ เยอะแยะ เดี๋ยวดูดิมาบานอะโดนอะเหนื่อยอะ ผมบอกได้แค่นี้